หัวข้อที่ห้า หัวข้อที่ห้าชื่อว่านะครับตามสูตรเลยนะโมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับพี่ส่ายท่องว่า M เนียบ เนียบคือ N I A B แล้วตามด้วย cos theta เห็นนะครับเรามาดูชื่อแต่ละตัวกันหน่อยเนาะ ก็คือว่าเอาที่ตัว M ก่อนละกันนะครับ M ตัวนี้ชื่อว่าโมเมนต์นะครับโมเมนต์ ของ แรงคู่ ควบโอเคไหมหน่วยนะครับเป็นนิวตันคูณเมตร โอเคเนาะต่อไปนะครับน้องครับนี่ควบนะฮะไม่ใช่ควยนะน้องดูดีนะคู่ควบนะฮะโอเคต่อไป N ตัวนี้คือ จำนวนรอบนะครับชื่อว่าจำนวน จำนวนรอบของ ขดลวด โอเคไหมหน่วยก็เป็นรอบธรรมดาไม่มีอะไรเลยนะครับต่อไปนะต่อไป I ตัวนี้ I ตัวนี้คือกระแส นะครับกระแสไฟฟ้า หน่วยของมันคือแอมแปร์ โอเคไหมครับ ต่อไปตัว A ตัวนี้คือพื้นที่นะระนาบ ขดลวด หน่วยของมันคือตารางเมตร m กำลังสองเนาะ m กำลังสองออกเสียงว่าตารางเมตรโอเคไหมครับเข้าใจเนาะโอเค ต่อไปดูต่อนะ B ตัวนี้พี่ไม่พูดแล้วนะ B ตัวนี้น้องรู้แล้วนะ B คือสนามแม่เหล็กหน่วยเทสลาโอเคไหมต่อไปมาดูตัวนี้ครับตัวสำคัญคือเซตาตัวนี้เซตาตัวนี้เซตาตัวนี้คือมุมนะมุมระหว่างนะครับมุมระหว่างระนาบ ระนาบขดลวด นะ ระนาบขดลวดกับสนามแม่เหล็กนะครับ ไอ้มุมตัวนี้สำคัญมากเนาะ มุมตัวนี้สำคัญมากข้อสอบมันจะออกฮะก็คือว่า มุมระหว่างระนาบขดลวดกับสนามแม่เหล็กไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ ถ้าเมื่อไหร่ที่ระนาบ ของขดลวดกับสนามแม่เหล็กนะครับระนาบที่ใช้ตัว A เนาะถ้าเมื่อไหร่ระนาบ A มันไปตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก นะครับแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าเซตาเท่ากับเก้าสิบองศา แต่ถ้าระนาบ A ของน้องเนี่ยขนานกับสนามแม่เหล็กเราเรียกว่าเซตาของน้องเนี่ยเท่ากับศูนย์องศา มีผลยังไงรู้ไหมมีผลงี้ข้อสอบมันจะออก ถ้าเมื่อไหร่ตั้งฉากเราบอกว่าโมเมนต์ของแรงคู่ควบจะมีค่า minimum min min ต่ำสุดคือเลขอะไรศูนย์ ก็คือไม่เกิดโมเมนต์ไม่เกิดโมเมนต์ถ้าเกิด A ตั้งฉากกับ B แต่ถ้า A ขนานกับ B เขาบอกว่าโมเมนต์ของแรงคู่ควบจะมีค่า maximum เอ็ม เอ เอ็กซ์ เท่ากับเนียบ N I A B cos theta ไม่ต้องใส่เพราะมันกลายเป็นหนึ่งโอเคไหม และข้อสอบที่จะออกก็คือว่าอีกอันนึงนะอีกอันนึงนะใครอยากจดเนี่ยหยุดเทปจดเลยนะ อย่าจดไปฟังไปน้องไม่รู้เรื่องเชื่อพี่ น้องต้องฟังให้จบแล้วค่อยจด ตอนนี้พี่จะพูดต่อถ้าใครอยากจดให้หยุดเทปแล้วจดบางทีพี่ใช้คำว่าเทปก็มีคนหาว่าที่โบราณอ่ะน้องหยุดวิดีโอหยุดคลิปแล้วก็จดโอเคไหมพี่จะพูดต่อนะ นี่ โมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับ จำไว้ว่าข้อสอบออกเลยนะ ไม่ ขึ้น กับ รูปร่าง ขด ลวด ไม่ขึ้นกับรูปร่างขดลวดแปลว่าอะไรถ้าเกิดลวดของน้องลวดของน้องเป็นลวดที่เป็นรูปร่างแบบนี้ ผืนผ้า กับอีกรูปหนึ่งเป็นรูป จัตุรัสสมมุติ รูปร่างไม่เหมือนกันแต่พื้นที่ เอ หนึ่ง กับพื้นที่ระนาบ เอ สอง มีค่าเป็นกันเท่ากันก็จะได้ว่าโมเมนต์ของลวดเส้นนี้จะเท่ากับโมเมนต์ของลวด อีกอันหนึ่งทันทีเลยจริงๆนี่คือความหมายที่บอกว่าโมเมนต์ของแรงคู่ควบไม่ขึ้นกับรูปร่างขดลวดแปลว่ารูปร่างขดลวดถ้าเป็นรูปขดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับรูปจัตุรัส ขดไม่เหมือนกันแต่พื้นที่เท่ากันโมเมนต์ของแรงคู่ควบจะเท่ากันเลยโอเคไหมจบเรียบร้อยหัวข้อนี้โอเคเนาะอ่ะจดครับ